ว่าเราจะวาง ตำแหน่งของเขาอย่างไรนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ฟังคำแนะนำดีๆจากกูรูประเทศเวียดนามกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ต่อไปไปฟังคำแนะนำจากกูรูไทยกันบ้างค่ะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญการทำธุรกิจในประเทศไทยค่ะ อาจารย์สุวรรณชัยโลหะวัฒนกุลหรืออาจารย์เสือค่ะ
ครับจากสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครับ
เชิญชมค่ะ
สำหรับธุรกิจโคโค่บอร์ดเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง กระแสลูกค้าผู้บริโภคที่สนใจสินค้าที่มีทั้งความคิดสร้างสรรค์ และดูแลอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยใช้สิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ มาสร้างให้มีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อการใช้งาน ผมมองว่าธุรกิจนี้เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจะเติบโตไปได้เป็นอย่างดีสำหรับคุณราพินที่เป็นเจ้าของโคโค่บอร์ดผมแอบชื่นชมคุณราพินเป็นอย่างมาก เพราะว่าเขามีไอเดียที่จะนำความคิดสร้างสรรค์นั้นในขณะเดียวกัน ก็สามารถไปช่วยเหลือเกษตรกร ไปเปลี่ยนสิ่งที่ไม่มีมูลค่ากลับมาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มเป็นอย่างดี นับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจะเติบโตได้เป็นในอนาคตครับ สำหรับปัญหาและอุปสรรค บางครั้งอาจจะดูว่ามีความคิดสร้างสรรค์ในผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว แต่ในเดียวกันตลาดที่นิชหรือแคบขนาดนี้เอง จะทำอย่างไรให้เป็นที่รู้จัก จะทำอย่างไรให้คนกล่าวขวัญถึง หรือทำอย่างไรให้เจาะเข้าถึงผู้บริโภคได้กว้างขวางขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นอีกโจทย์หนึ่ง ที่ธุรกิจที่ทำลักษณะเดียวกันนี้อาจจะต้องระมัดระวัง ในขณะเดียวกันครับ ในเรื่องของภาคการผลิต กระบวนการผลิตอาจจะซับซ้อน อาจจะมีขั้นตอนต่างๆ ที่มีการทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้น การควบคุมต้นทุนก็เป็นอีกหนึ่งมิติครับ ที่จะทำให้ธุรกิจนี้เติบโตไปได้เป็นอย่างดี สำหรับสิ่งที่ ISMED อยากมีส่วนร่วมในการพัฒนาและร่วมเติบโตไปกับ Kokoboard นี้ เรามีหน่วยงาน IBMD ที่พัฒนาเรื่องขององค์ความรู้ของกระแสการเติบโตในสังคมเมือง Urbanization นี้ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะนอกจากพัฒนาเรื่องการตลาดแล้ว จะมีการศึกษาเรื่อง Consumer Insight หรือทัศนคติความคิดของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว การเจาะตลาดนี้ผมคิดว่าอาจจะไปได้มากกว่าหนึ่งประเทศครับ เพราะว่ากระแสกลุ่มคนที่สนใจสินค้าที่อนุรักษ์ธรรมชาติ และช่วยเหลือชุมชนแบบนี้เอง สามารถขายได้ไปทั้งโลกครับ